จากอำเภอเมืองนะครับผมต้องรีบมุ่งหน้าสู่อำเภอลานสกานะครับเพราะทนความรบเร้าของทีมงานไม่ไหวครับท่านผู้ชมพวกเขานะครับบอกผมว่าอำเภอลานสกาเนี่ยมีหมู่บ้านคีรีวงหมู่บ้านที่มีอายุเก่าแก่ถึง200 ปีแล้วก็มีเรื่องราวนะครับผ่านหูผมมากมายทั้งบรรยากาศความสวยงามนะครับของหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขามีทางเข้าทางออกที่ต้องใช้เส้นทางเดียวคือถนนเส้นที่ผมใช้เดินทางมาจากตัวเมือง 26 กิโลเมตรนี่แหละครับความเข้มแข็งของชุมชนนะครับความสามัคคีและก็ความน่ารักของชุมชนที่เนี่ยที่เขาบอกกันว่าแข็งแรงสุดๆทำให้ตัวผมเองเนี่ยนะครับต้องออกเดินทางเพื่อให้เห็นกับตาให้ได้ยินกับหูและก็สัมผัสกับตัว ว่าสถานที่ดีๆอย่างนี้เนี่ยคนดีๆแบบนี้มีอยู่จริงเหรอไปกับผมครับที่หมู่บ้านคีรีวงอำเภอลานสกาคนจริงแห่งเมืองนครครับ
ก็ถึงแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ขับผ่านทะลุหมู่บ้านมานะฮะค่อนข้างที่จะใหญ่ ถ้าทางจะมีอะไรให้นักท่องเที่ยวทำเยอะแยะมากมายนะฮะผมว่า เราพักแป๊บหนึ่งนะฮะเอากระเป๋าวาง ที่โฮมสเตย์แห่งนี้ที่เราจะพักกันคืนนี้นะแล้วเดี๋ยวเราออกไป survey กันดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจมีอะไรให้ทำบ้าง
จากเมืองสู่ป่านะครับผมมีเวลาพอที่จะออกไปสำรวจพื้นที่ของที่นี่ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินครับพี่ๆที่คีรีวงบอกผมว่าการเดินทางของที่นี่นิยมใช้มอเตอร์ไซค์แบบมอเตอร์ครอสหรือที่พวกเขาเรียกกันว่ารถมอเตอร์ไซค์ไต่เขา กว่าจะเลือกมอเตอร์ไซค์ได้กว่าจะสตาร์ทติดก็เล่นเอาเหงื่อตกแล้วครับท่านผู้ชมทดลองขับจนถนัดมือเวลามีไม่มากผมว่าเราออกสำรวจพื้นที่กันดีกว่า เส้นทางที่ผมจะไปเนี่ยพี่วิวเจ้าของโฮมสเตย์ที่ผมจะนอนคืนนี้เนี่ยบอกผมว่าเป็นเส้นทางที่คนในหมู่บ้านใช้เพื่อขึ้นไปทำงานบนเขางานที่ว่านี้นะครับก็คืองานทำสวนผลไม้ครับขับมาไม่ไกลนะครับผมว่าห่างจากตัวหมู่บ้านไม่เกิน200 เมตรก็ทำให้ผมต้องหยุดเพราะว่าลำธารที่อยู่ข้างหน้าครับแล้วก็เชื่อไหมครับว่าจากจุดนี้ไปเนี่ยผมจะมีแค่ภูเขาต้นไม้และก็ลำธารเป็นเพื่อนสองข้างทางไปตลอดบรรยากาศดีขนาดนี้พร้อมสุดยอดจริงๆครับ
โอ้ งามมากๆพี่
ค่ะก็มันเป็นธรรมชาติหมดแหละเนาะแล้วก็
ครับ โอ้
มันเป็นสวนชมรมอ่ะแล้วก็บรรยากาศมันก็ดีแล้วก็ในสวนผลไม้เนี่ยมัน
ครับ
เป็นของในชุมชนเราที่ว่าคนในชุมชนคีรีวงเนี่ยเป็นใช้เป็นที่ทำกินแล้วก็ คือการเป็นอยู่ของคนในที่นี่ก็ลูกหลานในคีรีวงเนี่ยไม่ต้องไปหา งานทำที่ด้านนอกสวน
อันนี้สวนไม่ใช่ป่าพี่
ค่ะ ค่ะสวนหมดเลยค่ะจะมีผลไม้หมดเลยค่ะที่ว่าเห็นอยู่ที่เนี่ยค่ะ
อืม ครับ
คือจะมีสตอแล้วก็มังคุดทุเรียน
อ๋อมองขึ้นไป
ค่ะค่ะจะเห็นหมดมีหมากด้วยค่ะ
ส่วนนี้เป็นบ้านพี่ไม่ใช่บ้านพี่อยู่ตรงนู้นที่เราจะอยู่โฮมสเตย์แต่นี่เขาเรียกขนำ
ค่ะ ค่ะเป็นขนำ ค่ะใช้มาพักเวลาเรามาทำงานที่สวนเช่นมาเก็บผลไม้
ครับผม อือ
หรือก็มาตกแต่งสวนเราก็ใช้เป็นที่พักหายเหนื่อยเวลาเราเสร็จจากสวนเราก็มาอาบน้ำอาบท่าในลำคลองแล้วก็หุงหาอาหารทานกัน
จะได้ไม่ต้องขับกลับถึงบ้านถึงตัวหมู่บ้าน
ค่ะเสียเวลาค่ะ
อยู่ที่นี่จะค้างคืนก็ได้
ได้เลยค่ะเพราะสะดวกมีข้าวสารมีอาหารแห้งมาไว้ค่ะ
น่านอนมาก ผมเห็นป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
ค่ะจะเป็น
ไม่ได้เป็นทะเบียนธรรมดานะพี่
ค่ะค่ะจะเป็นของชมรมหมดค่ะเผื่อมีอะไรก็ได้ช่วยกัน
ครับผม อือฮึ
มีรถถ้าว่าคือรถแบบนี้มันจะไม่มีป้ายที่ว่าคือสำเร็จมาจากเหมือนรถที่เราซื้อมาจากในเมือง
อือฮึ
คือรถแบบนี้เราออกข้างนอกไม่ได้เราใช้เฉพาะของในชมรม
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วก็ใครมีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันค่ะค่ะคือสมมติว่าเราไม่ได้เป็นญาติแต่ว่าเราการพูดคุยทักทายเวลาเราขี่รถผ่านเอ้ยวันนี้หาบอะไรอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะเขาก็หาบสตอ
อืม
ได้กี่ร้อยอ่ะ
ครับ
ได้นิดนะเขาบอกว่าแบบนั้นคือคุยกันตลอดถึงไม่ได้เป็นญาติคือก็คุยกันค่ะ
ครับ มีหลายๆอย่างขึ้นเองด้วยพี่เมื่อกี้พี่ชี้ไปพริกเพิก
ค่ะ ค่ะมีพริกมี สับปะรด
รู้สึกได้ยินข่าวมามีหนังกระติกด้วยฮะ
ค่ะค่ะแล้วก็ยิงไปค่ะ
ยิงเปล่าตรงนี้แหละ ยอดขาวฟึบสักพักมันก็
ค่ะค่ะพอสักพักพอสักประมาณสักครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งเรามาดู
ครับ
มันก็มีหอกออกมาเช่นหมาก
ครับ
ค่ะเดี๋ยวใกล้จะมืดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันค่ะกลับไปพักที่โฮมสเตย์ค่ะเพราะว่ามันจะมืดแล้วเดี๋ยวเส้นทางอะไรแบบนี้เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้มันจะค่ำแล้วค่ะ
อืม ครับ ผมไม่กลับพี่
จะนอนที่นี่
ใช่ผมอยู่ที่นี่
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าเนอะเดี๋ยวอยู่ที่นี่นะโอเคค่ะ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 
ไป กลับดีกว่าพี่ ครับพี่สวัสดีครับวันหลังมาเยี่ยมใหม่
ค่ะค่ะ
ไม่ได้กลับด้วยเดี๋ยวพี่
เฮ้ย
มีอาหารให้กินใช่ไหมพี่ วันนี้มีเมนูเด็ดนะพี่นะ
ถ้าไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าที่นี่คือหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัด Nakhon Si Thammarat ก็คงจะนึกว่าตัวเองอยู่ที่ไหนสักที่ที่ไม่ใช่ภาคใต้อะครับลักษณะการอยู่อาศัยท่ามกลางหุบเขามีอาชีพทำสวนผลไม้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อากาศเย็นสบายเหมือนความจริงกับความฝันปนกันอยู่ครับแต่รวมๆแล้วเห็นแค่นี้เนี่ยยังสรุปไม่ได้หรอกครับผมว่าอาจจะต้องใช้เวลาอยู่ที่นี่สักคืนหนึ่งเพื่อซึมซับกับบรรยากาศและที่สำคัญไม่อยากพลาดอาหารมื้ออร่อยที่บ้านพี่วิวครับ ผมตั้งใจจะตื่นเช้าครับท่านผู้ชมครับเพราะพี่วิวบอกผมว่าตลาดเช้าของที่นี่มีแค่6 โมงถึง9 โมงเท่านั้น ก็ได้เช้าจริงๆครับไก่ขันพอดีตลาดเช้าของชาวคีรีวงศ์นะครับก็มีลักษณะคล้ายกับตลาดนัดที่อื่นๆครับมีทั้งของสดของแห้งเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้อาทิตย์หนึ่งก็จะมี2 วันนะครับคือวันจันทร์และก็วันศุกร์เท่านั้นนะครับ
แน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับตื่นมาเช้าๆอย่างนี้ก็ต้องมาเดินดูบรรยากาศเดินตลาดกันสักหน่อย
ตลาด ค่ะค่ะตลาดนัด
มีตลาดนัดนี่มีวันไหนบ้างครับพี่
เขามีวันจันทร์กับวันศุกร์
วันจันทร์วันศุกร์
เป็นตลาดนัดใหญ่
ครับ
ค่ะแต่